Hollywood Game Night Thailand สนับสนุนโดย Baby Love Play Pant Premium เสื้อยืดห่านคู่รุ่น Air Mage ครีมอาบน้ำโชกุบุสึโมโนกาตาริ
เอาละครับคราวนี้เราก็จะพาชาวแฟนตาซีใต้ทะเลของพวกเรามาสนุกกันต่อ
ครับ
เริ่มการแข่งขันกันเลยนะครับกับเกมที่ชื่อว่าซุปตาคว้ากล่อง วิธีการเล่นนะครับง่ายๆนิดเดียวเหมือนกับเก้าอี้
อุ้ย
ใครโทรมา
อะไรโทรศัพท์ อะไรโทรศัพท์อะไร
ฮัลโหล อ้าวไม่ใช่
ของเราเอง แย่แล้วว่ะ โทรมาทวงตังค์ปลาคาร์ฟอ่ะ
เอ้าแล้วทำไงอ่ะ
แล้วไม่มีตังค์ให้เขาด้วยทำยังไงดีเนี่ย
โอ๊ยป้าก็ตายหมด
เท่าไหร่
โอ้ย
เท่าไหร่
โอ้ยตั้งหลายแสนแต่เมียไม่รู้
เท่าไหร่เท่าไหร่
คือเนี่ยจริงๆนะถ้ามีไลน์ BK สักนิดนะคงจะดีกว่านี้เยอะเลย
แล้วทำไมไม่มีล่ะ
ทำไมไม่มีไม่รู้
พี่วิลลี่ถามนี่เลยหัวหน้าทีมหนูเขารู้
กรรมอย่าบอกนะว่ากรรมเมีย
มีเลยครับพี่วิลลี่แค่พี่วิลลี่มีไลน์ BK นะครับสามารถโอนหาค่าปลาคาร์ฟเนี่ยได้ภายในห้องแชทไลน์เลย
ไหนไหนหน้าตาเป็นยังไงขอดูหน่อย
พี่วิลลี่สมัคร LINE BK ได้ง่ายๆเลยครับแค่เข้าไปในแอป LINE กดตรงที่ Wallet แล้วก็ไปกดเลือก LINE BK แค่นี้ก็สมัครได้แล้วตรงนี้กดแท็บ Wallet สมัครได้เลย
อ๋อ
แล้ววิธีโอนเงินง่ายมากเลยครับแค่พี่วิลลี่เข้าไปในห้องแชทไลน์พอเข้าห้องแชทเสร็จปุ๊บ กดปุ่มบวกเหมือนเวลาจะส่ง location กดไปที่ส่งเงินนะครับ
โอ้ไหนไหนดูดิดูดิ
แล้วก็ใส่ยอดจำนวนเงินเลือก LINE BK ใส่รหัสยืนยัน
ครับ
แล้วก็เลือกซองลายน่ารักน่ารักที่จะส่งไปแจ้งเตือน
อ๋อมีใส่ซองได้ด้วย
ใช่อาจจะจดบันทึกช่วยจำลงไปก็ได้ว่าเป็นค่าอะไร กดโอนเงินแค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ
โอ้ยอันนี้เป็นการที่เรียกว่าแก้ปัญหาได้ดีมากๆเลยนะครับผมอย่างนั้นขอบคุณมากทุกคนพร้อมหรือยังวิธีการเล่นง่ายๆครับการแข่งขันของเราเราเริ่มกันเลยนะฮะสำหรับใครที่ผูกโบสีฟ้า2คนคือพี่หอยกับเต้ยนะไปอยู่ฝั่งนู้นน้ำตาลกับพี่ติ๊กข้ามมาเพื่อจะได้สลับกันทุกสี
โอ้ง่ายเลยง่ายเลย ง่ายเลย โอ้สุดยอด
โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย ไม่หมีด้วย
โอ้ยมีดมหมีด้วยเฮ้ย
ตอนนี้คุณจะผูกโบคนละสีกันแล้ว
ใช่ครับ
พอผมเริ่มปุ๊บเนี่ยนะครับผมจะมีกล่องของขวัญมาให้พวกคุณ พอดนตรีมาปุ๊บคุณวางกล่องของขวัญไว้แล้วก็เล่นเหมือนเก้าอี้ดนตรี
อ่า
นะในระหว่างนั้นผมจะอ่านโจทย์มันจะเป็นคำถามเกี่ยวกับดาราใครที่คว้ากล่องผิดในนั้นจะมีของขวัญจากคุณแม่
อ่า โอ้ย
มาให้พวกคุณได้ทำหลายสิ่งหลายอย่าง
จ้า
ครับ นะฮะพร้อมแล้วเอาของขวัญออกมา เชิญแจกกันเลยครับ รับกันไปคนละ1กล่องครับถือไว้ดูว่าเป็นใครนะของขวัญนี่มีของเสนาหอยได้เสนาหอย
ครับผม
เดี๋ยว ไม่มีคนแล้วเหรอไม่มีคนแล้วเหรอเนี่ย ทำไมผมต้องถือของตัวเอง
อ้าวก็นี่ของคุณก็มีโจทย์อยู่ข้างในที่คุณตั้งขึ้นมาของคุณหอยนะครับมีก้อยรัชวินนะคุณแมทธิวนะครับคุณโบนะฮะฝั่งนี้เบลล่ามีปั้นจันนะบีน้ำทิพย์แล้วก็สุดท้ายนี่คุณหมอโอ๊คสมิธด้วยพร้อมนะ
ก้อย พี่แมทธิ ว พร้อมครับ
ยืนขึ้นครับทุกคน
จ้า
เอากล่องของขวัญวางไว้บนเก้าอี้ของคุณ
วางเก้าอี้ครับ
ห้ามคว้ากล่องจนกว่าดนตรีจะหยุดพร้อมไปดนตรีมา คำถามคือ ซุปตาทั้ง8คนนี้มีแค่7คนที่เคยเป็นนักร้องและมีอัลบั้ม เล็งไว้อย่าเพิ่งเต้นไปดนตรี
โอ้โหเกมไม่เล่นเลย
มีคอเพลงอยู่แล้ว
อ้าว เอา เอา
เหลืออันนี้
เอากองโอ้
ได้กล่องมาแล้วนะครับซุปตาทั้ง8คนนี้มีแค่7คนที่เคยเป็นนักร้องและมีอัลบั้ม คนเดียวที่ไม่เคยก็คือ เบลล่ารานี
ทำไมพวก ไม่คว้าเอากล่องนี้ไปกันวะ
เปิดเลยครับของขวัญมีอะไรในนั้นมีโจทย์
แม่ให้อะไรมา
คุณต้องทำตามที่ของขวัญบอก
แม่ให้อะไรมาพี่ป๋องป๋อง
เดี๋ยว อย่างนี้ก็เล่นได้เหรอถ้าพี่กิ้งไปได้ใช่ไหม
ได้เลยได้เลยในนั้นมีโจทย์ครับมันเขียนว่าอะไร
เฮ้ยพี่นิ้วใครวะ
อ๋อคุณจะต้องแต่งเป็นแม่มด
ต้องใส่แบบนั้น
อ๋อโอเคโอเคโอเค
นี่ไง
อ๋อโอเค
มีใส่จมูกนะฮะปกติแม่มดที่เราเห็นในรูป อันนี้เป็นแม่มดที่ไม่มีอารมณ์
ทำไมอ่ะ
คุณต้องใส่แม่มดมีอารมณ์ครับ
โอ้ใส่แบบมันมีอารมณ์ด้วย
มีอารมณ์ด้วยต้องมีอารมณ์ด้วยนะ
แม่มดมีอารมณ์
จ้า
พร้อม
ดนตรี
ป๋องป๋อง
เดี๋ยว
พ่อ ป๋อง เหมือนแรดป่วย
มีอารมณ์นะ
จบเรียบร้อยนะครับไปพักได้เอาไปเอากล่องไปด้วย
ขอบคุณค่ะ
หมดไปแล้ว1คนนะครับเราเล่นกันจนกว่าของขวัญเหลือชิ้นสุดท้าย
นั่งโอเคลูก
จะเป็นของใครดนตรีมา ซุปตาทั้ง7คนที่เหลืออยู่นี้มี6คนที่เคยเล่นภาพยนตร์มีใครบ้าง
กูรู้ อาชีพกูรู้
คือไอ้หอยมันคว้าตัวเองอย่างเดียวเลยเพราะมันรู้ประวัติตัวเองไง คนที่ไม่เคยเล่นภาพยนตร์เลยคือ ดูดิ ในนี้เขียนว่าหมอโอ๊ค
ไม่เคยเล่นเลย
ไม่เคยมาดูครับว่าของขวัญของคุณมีอะไรบ้าง
ไม่เคยฮะ
โจทย์เขียนว่าอะไร ดูรูปดิ
เกมไนท์ฮอลลีวูด โอ้โหแต่งมากเลยเนี่ยโอ้โหแต่งมากเลยเนี่ย
แต่งเลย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 
เป็นแม่บ้านเซ็กซี่ ติ๊กติ๊กดูไว้นะลูกติ๊กติ๊กดูไว้ลูก
ปิดโทรทัศน์อยู่นี้ปิดโทรทัศน์อยู่นี้ปิดโทรทัศน์อยู่นี้ เสร็จยังเสร็จยัง
ได้แล้ว พี่ติ๊กฮะพี่ติ๊กเหมือนกระต่ายป่วยพี่ติ๊กเหมือนกระต่ายป่วยครับผม
พี่ติ๊กออกไปขอบคุณมากครับพี่ติ๊กครับ ไปเอากล่องไปด้วยกล่องไปด้วยพี่ติ๊กไปอยู่กับพี่ป๋องเรามาเล่นกันต่อนะครับเหลือกันอยู่6คนมีใครจะรอดบ้างดนตรีมา
กล่องไปด้วย
เฮ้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 
ซุปตาทั้ง6คนนี้มีแค่5คนที่เกิดในประเทศไทย เล็งให้ดี1คนไม่ได้เกิดที่นี่ ได้แล้ว
เฮ้ยสุดยอดเลยเพื่อน
ได้กล่องใหญ่เลยกล่องใหญ่
ดูนี่กล่องใหญ่เลยอ่ะ
สุดยอดอ่ะ ไวอ่ะ คือ
เดี๋ยวก่อนนะไอ้นั่นมันแยกกับผมไป ไอ้นั่นมันแยกฮะ
นี่ มันก็เหลืออันเดียวนี่ไงไปสิ
ไปเอานู่นสิ
ไปเลย แหม จะไม่เอาให้ได้เอาละ
เฮ้ย
คนเดียวครับที่ไม่ได้เกิดในประเทศไทยคือแมทธิวดีน
อ๋อไอ้นี่มันรู้นี่ว่าถึงไม่ไปหยิบ
ไม่หยิบสิ
เปิดดูครับข้างในโจทย์เป็นอะไร
อ่ะหยิบมาหยิบมา
เอ๊ะไม่ได้เขียนอะไรเลย
ไอ้ด้านนี้ไปแล้วด้านนี้พอต่อไปไม่มีแล้วนะ อ่ะ
โอเค
แต่งตัว
แต่งตัวเป็นแม่นาคแม่นาค
แม่นาคไก่แดง
ลูกมีลูกด้วย
ไอ้น้ำตาเขาไม่ใช่คนดีไอ้น้ำตาเขาไม่ใช่คนดี
ไม่กูว่าไม่ใช่คนเดียว ไม่ห้ามเหรอ
ตะโกนดิตะโกนเด็กกัดคอพร้อม
ไม่กันค่ะ
พัดพอพัดพอ
อ้าวพี่หอยออก
เดี๋ยวนะ ทำไมพูดกลับเลยวะ
ไปพุ่งกลับด้วย
ทำไมพูดกลับอ่ะ
ควบคุมหมดทุกอย่าง หมดแล้วนะ3คนรุ่นนี้ไปหมดแล้วนะเหลือแต่พวกเรา5คนนะครับพร้อมดนตรีมา
เฉียบ
ซุปตาที่เหลืออยู่5คนนี้มี4คนที่เคยเป็นพิธีกรรายการทีวี เต้นไป
บงเอากล่องไปไหนล่ะ
กล่องไปไหนอะ
นี่
ไม่มีแล้วอันนั้นเหลือแต่ฝานี่เหลือกล่องเดียว บูมได้ไปนะครับของโบ และคนเดียวนะครับที่ไม่เคยเป็นพิธีกรรายการทีวีคือ โบแมวดา
2-2ไว้2-2 2-2
เสมอเว้ย
เฉียบมากเต้ย
ในนี้มีของขวัญอะไรครับลองเปิดดูครับ
มีโขกไหมมีโขกไหมมีเปิดแล้วโดน
เปิดฝาแล้วนะกล้องจับกล้องจับจะเปิดฝาแล้ว
เฮ้ย เขาให้ทำอะไรอ่ะเขาให้ทำอะไรอ่ะ
อันนี้ใส่สุดจริงๆ
จะเอาให้ได้จะเอาให้ได้ผมยาววะผมยาว
ไอ้นี่ได้สวยด้วย
อ้าวแม่อะไรอ่ะ
แม่อะไร
แม่สีตางป่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่แม่สีตาง
ใช่
ใช่แม่สี
แม่สี
ไม่
ตาง
ตาง
สีตางเหรอ
แต่แม่สีตาง
แม่สีตาง
แต่งตัวเลย
แต่งตัวเป็นแม่สีตาง
หันหลังก่อนหันหลังก่อน หันหลังก่อน
ฉันบอกเลยนะ
นี่โดนแล้วบอกให้หยุดพร้อม
พร้อม
หยุด ฉันบอกให้หยุด หยุด
เดี๋ยวอะไร
โอเคขอบคุณมากครับไป
แม่สีตาง เจ็บขาดเจ็บขาด
จบไปแล้วตอนนี้เหลืออยู่แค่4คนนะ
มา อุ้ยอุ้ยอุ้ย
4คนเท่านั้น
สูสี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 
พร้อมดนตรีมา ในซุปตาที่เหลืออยู่4คนนี้มี3คน ที่มีพี่น้อง ไปครับอย่าหยุด
มีพี่น้อง
สวยแล้วเหลืออยู่แค่เสนาหอย
พอจับดิ
เฮ้ยหมายความว่าไงคุณกำลังส่งซิกอยู่เหรอคุณมีพี่น้องเหรอ
เอ้าก็มีญาตินะก็มีญาตินะ
มีพี่น้องนะ
ไม่
นึกว่าเกิดมาจากกระบอกไม้ไผ่หรือไง
อ่ะ คนเดียวที่ไม่มีพี่น้องเป็นลูกคนเดียวคือบีน้ำทิพย์
บ้า
เฮ้ย
อ้าว
มีผมมี
เฮ้ยตามสุดยอดสุดยอด
อ้าวมาเลยมาเลย
เปิดดูเลยครับแกมครับ
เปิด
เปิด
เอาแล้วครับเปิดแล้วฮะเปิดมาแล้วข้างในมีอะไรครับ
เปิดมา
ชุดคือ
มีมุกไหมมีมุกไหมไม่มี
แม่ไม้มวยไทย
เป็นมวยฮะเป็นมวย
แม่ไม้มวยไทยครับแกมครับ
ใส่นวม
สุดยอด
โอ้ย
แล้วมวยไทยนะ
มวยไทยตรงไหนวะ
โอเคขอบคุณมาก เอากองไป
2-1 2-1
ตอนเนี้ย สีฟ้าเนี่ยเหลือคนเดียว
เฮ้ย
คือเต้ย
จริงป่ะเนี่ย
สีแดง2คน อยู่ดีๆมันพลิกเกมเพราะตอนแรกนี่แดงออกกันก่อนเลยนะเอาให้ดูครับมาพร้อมดนตรีมา
ใช่
ซุปตาที่เหลืออยู่3คนนี้มี2คนที่เคยได้รับรางวัลสุพรรณหงส์ ยังดนตรีวางไปก่อน
สู้เขาสู้เขา เฮ้ยหอยไง
เป็นไง
ไอ้หอยไง
เดินจากกล่องเลยอะอะไรนะ
เฮ้ยหอยนะ
ไม่เดินห่างจากกล่องเลย
เออ
เขาไม่เดินห่างจากกล่องเลยใช่ไหมถ้าเราไม่แหวกเขาเข้าไปล่ะ
คนเดียวนะครับที่ไม่เคยได้รับรางวัลสุพรรณหงส์นะครับคือเสนาหอย เสนาหอยเนี่ยเขาได้คมชัดลึกอวอร์ด
แล้วก็เคยได้รับรางวัลตุ๊กตายอดเยี่ยมตุ๊กตายอดเยี่ยม
ไม่มี ตุ๊กตาทองตุ๊กตาอะไรล่ะอันนั้นซื้อเอง
ซื้อเอง
อ่ะเปิดดูครับคุณเต้ยครับ
ตรงกลางเลย
ตรงกลางเลย
เข้าศีรษะนะเข้าศีรษะช้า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 กล้องตามอยู่เข้าศีรษะแล้วเด้งเลย
ผมบอก
ลูกสาว
โอ้โหมึงก็คว้าเลยเหรอใจเย็นดิโอ้โห
คุณเต้ยโดนอะไร
กล้วยเอ้ยผีนางตานี
นางตานี
นางตานี
ดึงเข้าไปดึงขึ้นไป
นี่แล้วก็มี ช่วยหน่อยดิช่วยหน่อยพี่ทำไม่เป็นจริง
สาวช่วยหน่อย
น้ำตาลต้องช่วยพี่หน่อยนี่สวนหลังบ้านพี่ไว้บ้างโอเค
โอเค
ได้อยู่
นี่อาวุธ
อาวุธนะ
อาวุธ
ไป
เต้ยกับน้ำตาลครับ ถ่ายหนังสตู ถ่ายหนังสตู
คะแนนนะครับทีมของคุณแอรี่นะครับสีแดงนำไปก่อน8-6 เดี๋ยวเรากลับมาคุณผู้ชมเพราะว่าเกมต่อไปเรายังแข่งกันอยู่ที่สวนหลังบ้านเดี๋ยวกลับมา Hollywood Game Night Thailand สักครู่เดียว
เกมซุปตาคว้ากล่องนะคะแต่ละคนก็ตลกมากๆเลยค่ะมีบททำโทษในกล่องไปอีกและเกมนี้นะคะแอลลี่ก็ชนะไปค่ะบอกไว้ก่อนเลยนะคะว่าเกมหน้าก็ต้องชนะเหมือนกันค่ะ